มันไม่ใช่วิกฤต มันไม่ใช่การเปลี่ยนเทรนด์ของ Semiconductor แต่เป็นการปรับเปลี่ยนความคาดหวังที่มันกำลังจะเกิดขึ้น
อืม
ถ้าถามว่า Intel เป็นแบบนี้ ผมเชื่อว่าวันนี้ลาก Semiconductor ลงมาทั้งแผง มันเป็นหุ้นที่อาจจะเรียกว่าเป็นหุ้นที่ volatile สูงนะครับ มีความผันผวนสูง มันเป็นเรื่องปกติแหละครับ เพราะว่าถ้าเราถามดูนะว่าเฮ้ยการลง 10% เนี่ยนะครับ มันปกติหรือเปล่านะครับ ผมว่ามันปกตินะ KTB ยังลง 10% ได้เลยนะครับ Intel จะลง 10% เนี่ย ผมว่าก็ไม่ใช่เรื่องแปลก และที่สำคัญนะครับ ผมก็ลองทำดูเนาะ ตั้งแต่ปี 2018 เป็นต้นมาเนี่ยนะครับ Intel มีการทำรอบของการ correction แบบ 15% เนี่ยนะครับ
อืม
ปีหนึ่งเนี่ย 5-6 ครั้ง ผมว่าอย่างนี้ดีกว่า คือถ้าเราไม่ได้เป็นสายเทรด หรือไม่ได้เป็นอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าใจนิ่งๆ ใจร่มๆ สิ่งที่เราคิดหรือว่าเราซื้อหุ้นตัวนี้เนี่ย มันคือการ recovery ของอุตสาหกรรม ส่วนใครจะได้ AI เนี่ย ผมว่าเป็น on top ของบริษัทนั้นๆ ใครทำ auto ใครทำ industrial อย่าง Texas Instruments เนี่ยที่เป็นภาคอุตสาหกรรม ได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจ ก็อาจจะฟื้นตัวช้าหน่อย อันนี้คือผมว่ามันเป็นศิลปะและความกล้าของแต่ละคน ถ้าถามผมนะ ผมว่ามีความเสี่ยงที่จะออกมาแล้วมัน below expectation แล้วกัน มันจะออกมาดีได้แค่ไหนอ่ะ คือมันจะออกมา above expectation แล้วราคาหุ้นมันจะขึ้นไปอีก 20% เหรอ
อืม
คือผมก็แค่รู้สึกว่าโอเค มันอาจจะเป็นไปได้ แต่ผมรู้สึกว่ามันเต็มไปด้วยความคาดหวังแล้ว การที่ราคาหุ้นมันมีการปรับตัวมาพร้อมกับความคาดหวังที่สูงนะครับ แม้ว่าผลประกอบการของคุณจะไม่ได้แย่ในไตรมาสที่ 1 เมื่อเทียบกับในไตรมาสที่ 4 ก็ตามนะครับ ไกด์แดนออกมาต่ำนิดนึงเนี่ย มันย่อตัวลงมาได้ มันคือการที่สิ่งที่เรียกว่า price for perfection หรือว่าราคามันตอบสนองข่าวบวกไปแล้ว
อืม
เจออะไรนิดๆหน่อยๆ นิดนึงราคาหุ้นมันก็เป๋ได้นะครับ เพราะว่าหุ้นมันเต็มไปด้วยความคาดหวังนะครับ แต่เพียงแค่ว่าเรากลับมาดูนะครับว่า
อืม
แล้วใน cycle ของตัว Semiconductor เนี่ยมันยังไปต่อได้หรือเปล่า
อืมครับ
ตรงนี้มันมีความสำคัญเหมือนอย่างที่เราเคยคุยกันช่วงปลายปีที่แล้วเนาะนะครับ ในช่วงเวลานั้นเนี่ยคือผมก็ยังบอกว่าเฮ้ยหุ้นมันยังไม่จบนะครับ ถึงหน้ารอบนี้ถามว่าหุ้นจบหรือยังนะครับ ผมก็ต้องตอบแบบแบ่งรับแบ่งสู้แล้วกันนะว่า มันไม่ใช่วิกฤต มันไม่ใช่การเปลี่ยนเทรนด์ของ Semiconductor แต่เป็นการปรับเปลี่ยนความคาดหวังที่มันกำลังจะเกิดขึ้นการย่อตัวลงมาในคราวนี้อาจจะเป็นจังหวะในแง่ของการซื้อเพื่อเล่นจังหวะการฟื้นตัวอีกหนึ่งรอบที่เป็นรอบสุดท้ายของตัว
อืม
growth cycle นี้ แต่เพียงแค่ว่าเราอย่าไปคาดหวังว่าผลตอบแทนในปีนี้จะดีเท่ากับปีที่ผ่านมา
อืม
อันเนี้ยมันคือ key take away สำหรับผมที่มีต่อหุ้น Semiconductor ในภาพรวมนะครับถ้าถามว่า Intel เป็นแบบเนี้ย ผมเชื่อว่าวันนี้ลาก Semiconductor ลงมาทั้งแผง ลากมากลากน้อยขึ้นอยู่กับว่าคุณมี
อืม
Product AI มากน้อยแค่ไหน
อืม
ใช่ไหมครับอย่าง Nvidia ก็ใช้ชิปของตัว Intel ผมว่าก็ลากลงมา
ครับ
AMD คู่แข่งของตัวIntel ผมว่าก็ลากลงมา ARM Holding คู่แข่งของตัว
อืม
Intel ผมว่าก็ลากลงมาเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าเขาคือคู่แข่งกันใช่ไหมครับเวลามันลงภาพบนที่เรียกว่าเฮ้ยมันน่าจะมีแนวโน้มของการฟื้นตัวช้าเหมือนกัน
อืม
และราคามันปรับตัวเพิ่มขึ้นมาแล้วเพราะว่าอย่าง SOX Semiconductor อเมริกาเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นจาก bottom ในช่วงของไตรมาสที่ 4 ประมาณ 40% ดังนั้นเนี่ยการย่อตัวลงมาเรื่องปกติ ที่สำคัญไปกว่านั้นนะถ้าเราไปลองดูหุ้นอย่างที่เป็น Intel เนาะมันเป็นหุ้นที่อาจจะเรียกว่าเป็นหุ้นที่ volatile สูงนะครับมีความผันผวนสูงนะครับ
อืม
มันเป็นเรื่องปกติแหละครับเพราะว่าถ้าเราถามดูนะว่าเฮ้ยการลง 10% เนี่ยนะครับมันปกติหรือเปล่านะครับผมว่ามันปกตินะ KTB ยังลง 10% ได้เลยนะครับ Intel จะลง 10% เนี่ยผมว่าก็ไม่ใช่เรื่องแปลกและที่สำคัญนะครับผมก็ลองทำดูเนาะตั้งแต่ปี 2018 เป็นต้นมาเนี่ยนะครับ Intel มีการทำรอบของการ correction แบบ 15% เนี่ยนะครับ
อืม
ปีหนึ่งเนี่ย 5-6 ครั้งดังนั้นเนี่ย ผมก็ไม่ได้รู้สึกว่า มันแปลกอะไรนะครับแต่เพียงแค่ว่าสิ่งที่เราคิดหรือว่าเราซื้อหุ้นตัวนี้เนี่ย
ครับ
มันคือการ recovery ของอุตสาหกรรม ส่วนใครจะได้ AI เนี่ย ผมว่าเป็น on top ของบริษัทนั้นๆ
อืม
ถ้าคุณไม่มี ครึ่งปีแรกเนี่ยคุณต้องหาจุดทำกำไรแล้ว ถ้าคุณมีน้อย ก็อาจจะ take profit เยอะหน่อยคุณมีเยอะอาจจะไปต่อได้ผมมองแบบนี้ดีกว่าเนาะต้องดูว่าเดี๋ยวว่าตัว
อืม
development ของ AI เนี่ยมันเป็นยังไงเพราะอย่างที่ผมบอกผมเป็นคนเชื่อใน cycle ไม่ได้เหมือนกับไม่ได้มี cycle ไหนที่มันแบบ ทะลุกระจายไปตลอดไปอะไรอย่างเงี้ยถ้าถามในมุมผมนะอย่าง Apple เขาก็มี
อืม
cycle AI ก็มี cycle แต่เพียงแค่ว่า มันอยู่ในช่วงของ hype และทุกคนกำลังกระโดดเข้ามา ส่วนอุตสาหกรรมเดิมที่ทุกคนทำอยู่ มันฟื้นตัว แต่เพียงแค่ว่ามันเป็นการฟื้นตัวแบบ K-shape recovery ใครจับ market share ที่เป็น PC ได้ก็จะฟื้นตัวเยอะหน่อย ใครทำ auto ใครทำ industrial อย่าง Texas Instruments เนี่ยทำ auto ทำสินค้าพวก automation นะครับที่เป็นภาคอุตสาหกรรม ได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจ ก็อาจจะฟื้นตัวช้าหน่อย ผมว่ามันเป็นอะไรที่มันดูเหมือนมี balance มี check and balance อยู่ใน พอชั่นของตัวรายได้ของเขาอยู่แล้ว ถ้ามองในองค์ประกอบนี้นะ
ครับ ขอบคุณครับโบ๊ทนี้ถือว่าเป็นกำลังใจสำหรับนักลงทุน Intel นะครับที่คุณโบ๊ทบอกว่ามันเป็น cycle ของมันทุกคนต้องเข้าใจนะครับแต่ว่าอันนี้ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็น the top of semiconductor cycle แล้วนะครับก็เป็นการย่อตัวก่อนที่เมื่อกี้คุณโบ๊ท drop มาคำนึงบอกว่าก่อนที่มันจะถึงจุด peak นะครับแสดงว่าจุด peak มันก็มีนะแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้เพราะฉะนั้นต้องบอกคุณโบ๊ทเชิญคุณโบ๊ทมาออกรายการ
จริงๆ จริงๆจริงๆในแง่ของ
ครับ
timing เนี่ย ผมเองคือผมบอกไปตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วเนาะว่า
ครับ
เวลาเราดูเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ดูว่าที่ราคามัน peak เท่าไหร่ผมอยากจะให้ดูเนาะว่ากำไรเนี่ยมันจะ peak เมื่อไหร่ กำไร peak ราคาหุ้นมันก็ peak ในอดีตที่ผ่านมาทุกๆรอบเนี่ยราคาหุ้น peak ก่อนหน้าที่กำไร peak ตลอดแล้วกำไรเนี่ยมัน peak ในไตรมาสที่1 Semiconductor จะเติบโต 60% ในภาพรวมในไตรมาสที่1และไตรมาสที่2จะลงเหลือ 40% ผมถึงบอกไงว่า downside อ่ะมันไม่มีหรอกแต่เพียงแค่ว่าคุณต้องคือถ้าคุณอยากจะเป็นผู้ชนะหรือว่าเป็นแบบไอ้ผมขายได้ที่ high สุดเลยเนี่ยนะครับเท่ๆ cool ๆเนี่ยคุณก็ต้องขายในช่วงเวลาที่ทุกคนรู้สึกได้ว่ามันดีที่สุดแล้วอะนะครับยิ่งช่วงนี้ยิ่งคนถามเยอะๆนะผมอาจจะยิ่งรู้สึกว่าเอ้ยเราอาจจะต้องเริ่มดูเหมือนเรื่องต้อง take profit แล้วหรือเปล่าแต่อันนี้ไม่ได้บอกว่ามันเป็น consensus call นะแต่เพียงแค่ว่าผมแค่รู้สึกว่า เราต้องพยายามประเมินนะครับผมเองก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันจะ peak เมื่อไหร่แต่เพียงแค่ว่าผมว่าช่วงไตรมาส 1 2เนี่ยถ้าคุณมีกำไรเยอะบางส่วนคุณก็ต้องเอาออกมาบ้างนะครับหรือว่าแบบ
อืม
take มาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าแล้วก็ค่อยดูถัดไปนะว่าเฮ้ย cycle เนี้ยมันจะเป็น cycle ที่ extend ต่อไปหรือเปล่า
อืม
ถูกไหมดังนั้นเนี่ยคือ ผมก็ไม่ได้แบบโอ้โห มาบอกตะบี้ตะบันซื้ออะไรอย่างเงี้ยคือผมแค่รู้สึกว่า มันมี mood and tone มันมี momentum ของมันในแต่ละ cycle ของมันนะครับ
ครับ ซึ่งเชื่อว่าใครที่ถือหุ้น Semiconductor อยู่เนี่ย cycle นี้ take profit แน่นอนนะครับเพราะว่าขึ้นมาเยอะมาก ในช่วงก่อนหน้านี้นะครับเลยขออนุญาตเข้าคำถาม short term นิดนึงคุณโบ๊ทปกติเมื่อกี้เราคุยเรื่องเทรนด์เรื่องอะไรแล้วผมขอ short term แล้วเพราะว่าเมื่อกี้พอคุณโบ๊ทบอกว่า AMD หรือว่า Nvidia เนี่ยซึ่งเป็นปลายน้ำเหมือนกันเนี่ยก็น่าจะโดนดึงมาจาก earning ของ Intel ครั้งนี้แต่เผอิญเมื่อกี้ระหว่างคุยกันผมไปเปิดดูนิดนึงครับคุณโบ๊ท Nvidia เพิ่งลงมาแค่ 1% เอง pre-market และ AMD ก็ลงแค่ 2% เพราะฉะนั้นอย่างนี้คุณโบ๊ทแนะนำว่า ควรจะรีบ take profit ก่อน earning พวกเขาออกไหม อืม
ผมว่าอันนี้มันแอบยากเหมือนกันนะคุณคริสคือผมว่าคือ
ครับ
มันอันนี้คือผมว่ามันเป็นศิลปะและความกล้าของแต่ละคนถ้าถามผมนะ
ครับ
ผมว่ามีความเสี่ยงที่จะออกมาแล้วมัน below expectation แล้วกันผมว่าภาพคล้ายกันถ้าคุณไม่ได้มาจากแบบ dirt cheap หรือว่าราคาคุณไม่ได้ขึ้นมาเอ๊ะตัว AMD กับ Nvidia เนี่ยราคาหุ้นขึ้นแรงกว่าตัว Intel ด้วยซ้ำนะอันนั้นเนี่ยคือผมว่าถ้าคุณอยากจะลดความเสี่ยงเนี่ยผมว่านิดหน่อยก็ยังดีนะครับคือผมว่ามันมีความเสี่ยงแล้วกันคือมันจะออกมาดีได้แค่ไหนอ่ะคือมันจะออกมา above expectation แล้วราคาหุ้นมันจะขึ้นไปอีก 20% เหรอ
อืม
คือผมก็แค่รู้สึกว่าโอเคมันอาจจะเป็นไปได้แต่ผมรู้สึกว่ามันเต็มไปด้วยความคาดหวังแล้วมันไม่ได้เหมือนช่วงเวลาก่อนหน้านี้เนาะแบบโอ้โหอีก3ไตรมาสอันนี้มันคือเหมือนแบบเฮ้ยเรากำลังจะเข้าสู่ช่วง
อืม
พีคของ growth ละ
อืม แปลว่าอย่างนี้คือจริงๆแล้วสิ่งที่ต้องระวังของ earning ของ AMD กับ NVIDIA ที่ออกมาเนี่ย คุณโบ๊ทห่วงเรื่อง guidance มากกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ถูกต้องครับผมไม่ห่วงตัวผลประกอบการนะตัวผลประกอบการผมว่าอาจจะไม่ได้
โอเค อืม
irrelevant กับราคาหุ้นด้วยซ้ำนะครับไม่งั้น
อืม
ตัว Intel ก็ไม่ควรลงเยอะขนาดนี้ถูกไหมเพราะว่า beat expectation ตั้งแต่หัว จนเท้าเลยอะ
อืม
นะครับ KLAC ที่เป็นคนทำกับ
โอเค
Applied Material ให้ guidance ก็ไม่ได้ดีดังนั้นเนี่ยมันก็จะดึง Applied Material ลงมาด้วย
อืม
ใช่ไหมฮะดังนั้นเนี่ยมาอยู่ในอุตสาหกรรมเดียวกันจะบอกว่าเฮ้ยคุณมี
โอเค
AI แล้วคุณดีคนเดียวก็อาจจะได้แต่ประเด็นมันคือในภาพรวมคุณก็มี segment อื่นที่คุณได้รับแรงกดดันด้วยเหมือนกันนะ
อืม
ครับ
โอเค โอ้คุณโบ๊ทอย่างนี้นักลงทุน NVIDIA ที่ต้องคิดหนักเลยนะก่อนวัน earning ออก quarter นี้เนี่ย
คื อผมว่าอย่างนี้ดีกว่าคือถ้าเราไม่ได้เป็นสายเทรดหรือไม่ได้เป็นอะไรอย่างเงี้ยผมว่าใจนิ่งๆใจร่มๆนะครับคือผมว่าอย่าง NVIDIA อย่างเงี้ยคือผมว่าหุ้นลงก็ลงไม่แรงหรอกนะครับแล้วก็
อืม
ภาพของการฟื้นเนี่ยมันคือถ้าเรามองดูเนี่ย growth มันยังมันคือมันจะพีคนะครับใช่ไหมแต่
อืม
growth ที่มันชะลอตัวลงมาก็ยังสูงอยู่เหมือนเดิมดังนั้นเนี่ยผมว่าเราอาจจะไม่ได้ขายที่พีคหรอกแต่เพียงแค่ว่าเราอาจจะขายหลังจากพีคมาแล้วนิดนึงนะครับถ้าถามผมนะคือผมอาจจะเป็นคนมองโลกในแง่ดีแล้วกันเนาะนะครับคือผมอาจจะไม่ได้เก่งเพียงพอที่จะบอกทุกท่านได้นะว่าอันนี้คือพีคอันนี้คือตรงไหนอะไรเงี้ยแต่เพียงแค่ว่าได้ภาพคร่าวๆว่าคุณกำลังจะอยู่ในช่วงเวลาที่แบบอันนี้คือพีคนะอันนี้คือภูเขาไฟเอเวอร์ภูเขาเอเวอเรสต์เรากำลังอยู่ในแบบ
อืม ครับ
base camp ที่4อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
มันยังมีแบบอีกยอดนึงแต่เพียงแค่ว่าไอ้ยอดเนี้ยมันเริ่มอันตรายมันเริ่มเป็น dead zone มันเหมือนกับ มันอยู่ที่ว่าคุณรับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหน ใช่ไหมครับผมบอกแบบนี้ดีกว่าว่าทุกคนจะได้บริหารได้เนาะ ผมว่าแล้วแต่คนก็อาจจะมุมมองคนบางคนก็อาจจะบอกเฮ้ยผมพร้อมถือนะครับ
อืม
ก็ไม่ปฏิเสธแต่คุณบอกว่าคุณอยาก take profit ก็ไม่ได้ผิดอะไรเนาะทุกคนมีกำไรผมว่ารอบนี้มันคือ
อืม
happy problem ของคนมีหุ้นกลุ่ม semi
ใช่เห็นด้วยเลยครับเป็น
ปัญหา
happy problem
อันนี้มันเป็นปัญหาของคนรวยอะนะครับคนมีตังค์อะเขาแก้ปัญหาได้ด้วยตังค์อยู่แล้ว นะครับผมไม่มีตังค์ผมก็ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามผมแล้วคือทุกคนรู้แล้วทุกคนมี40บาทอยู่ในมือนะครับ 40-50 บาทอยู่ในมือเฮ้ยคุณบอกว่าเฮ้ยผมเอาออกไป10บาทเดี๋ยวผมจะได้อีก10บาทคืนมาอะไรอย่างเงี้ยผมว่าอันนี้แล้วแต่มุมมอง
อืม ครับ อืม อืม
ครับ
เห็นด้วยเลยครับก็ถือว่าไม่ว่าจะตัดสินใจ take profit หรือจะถือต่อเนี่ยอย่างน้อยคุณก็มีต้นทุนที่ดีกว่านะครับถ้าเป็นคนที่ลงทุนในหุ้นกลุ่ม Semiconductor นะครับคราวนี้คุณแบร์ไรออดคอมเมนต์บอกว่า
ครับ
ยอดที่คุณโบ๊ทบอกมันยังมีขยักนึงเนี่ย
ครับ
ไม่รู้ว่ามันจะสูงที่ไหนเนอะอันนี้เป็นสิ่งที่เรามองยากแล้วอากาศเริ่มเบาบางนะครับก็
ครับ ครับ
ทุกท่านที่ถือกันอยู่ก็ลองบริหารความเสี่ยงแล้วก็ดูตรงนี้ดีครับแต่ที่คุณโบ๊ทมั่นใจเลยว่ามันยังไม่ใช่ยอด top แน่ๆแต่เพียงแต่ว่าเราไม่รู้ว่าไอ้ย่อครั้งนี้หรือว่าย่อตรงนั้นเนี่ยมันยังสูงอีกแค่ไหนนะครับก็ต้องมาลองประเมินกันต่อไปนะครับ ผมขอเดี๋ยวจริงๆมีคนถามเข้ามาเรื่องหุ้นกลุ่มอื่นนะแต่ผมขออนุญาตอยู่ที่ Semiconductor หน่อยนะคุณโบ๊ทครับแล้วก็เจาะไปที่
ครับ
Intel นะครับคือตอนนี้เนี่ย
ครับ
อะไรจะเป็น catalyst ในอนาคตของ Intel ไปบ้างครับที่ทำให้เขาสามารถสู้กับ
อืม
คู่แข่งแล้วก็เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันเช่นตอนนี้เขาไปเริ่มตั้งโรงงานใน strategic location อื่นอย่าง
ครับ
อิสราเอลหรือโปแลนด์หรือว่ามีการ supply chips ให้กับกองทัพสหรัฐต่างๆเนี่ยอะไรครับที่เป็น
ครับ
catalyst ของ Intel ในอนาคตได้บ้างครับตอนนี้
ครับ ผมว่า Intel กำลังอยู่ในช่วงเวลาของการปรับเปลี่ยน บริษัทเขาเนาะนะครับเขาเป็นคนที่อาจจะเรียกว่าเป็น underdog หรือว่าเป็นคนที่ตามคนอื่นมานานพอสมควร นะครับแล้วก็อยู่ในช่วงของการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์นะครับในการไปของเขานะครับกลยุทธ์อันล่าสุดที่เห็นชัดเจนที่สุดนะครับก็คือการทำในส่วนของตัว Foundry นะครับหรือว่าไอตัวแผงเวเฟอร์เหมือนอย่างที่ TSMC ทำ นะครับส่วนจะทำได้ดีแค่ไหนคือผมว่า TSMC เขาเป็นคนต้นน้ำเนาะนะครับดังนั้นเนี่ยIntel ก็คงอยากไปขอส่วนแบ่งด้วยเหมือน Microsoft ทำ Bing มาเพื่อชิงส่วนแบ่งนะครับจากตัว Google ที่มี Market Share สูงสุดอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้คือผมว่าเขาคงอยากเข้าไปในตลาดนี้เพราะว่าเขารู้สึกว่าการแข่งขันกับเจ้าใหญ่
อืม
มันง่ายกว่าการแข่งขันแบบ คู่แข่งในระดับเดียวกันแล้วมีเทคโนโลยีสูงกว่าอย่าง ARM อย่าง AMD นะครับผมไม่ปฏิเสธนะว่าความเสี่ยงของเขามีจากการแข่งขันแต่ประเด็นมันคือเขารู้ตัวไงว่าคือผมว่าเขาไม่ตะบี้ตะบันเนาะเขารู้ตัวว่า Product ประเภทนี้มันการแข่งขันสูงแล้วเขาสู้คนอื่นไม่ได้เขาก็เลยอ่ะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆแต่เพียงแค่ว่าไอ้ส่วนที่มันจะเพิ่มขึ้นมาเนี่ยเขาไปเพิ่มส่วนอื่นที่เขาคิดว่า
อืม
มีความสามารถในการแข่งขันที่สูงกว่าเช่นทำชิป AI ทำ GPA ทำ GPU นะครับแล้วก็ทำในส่วนของตัว Foundry ด้วย กำลังอยู่ในช่วงของการปรับเปลี่ยนแหละผมต้องยอมรับเลยว่าการปรับเปลี่ยนในรูปแบบนี้ถามว่ามัน
อืม
work หรือไม่มันไม่ work ยังไง จริงๆผมเองก็ไม่รู้นะผมเชียร์ Intel ขึ้นมาเนี่ย ผมมองเพียงแค่ว่าเขามีการฟื้นตัวนะครับแล้วก็ตัวราคาหุ้นเนี่ยถูกขายมากเกินไปนะครับราคาหุ้นลองสังเกตได้ Nvidia นะครับ AMD ทำ New High แล้ว Intel ยังไปไม่ถึงไหนเลยผมว่าภาพในรูปแบบนี้มันเป็นส่วนหนึ่งแหละที่คนไม่เชื่อตลาดไม่เชื่อ
อืม
ผมเองก็ไม่รู้ว่าเหมือนกันนะว่ามันจะ work หรือเปล่าแต่ผมก็ต้องให้โอกาสเขาว่าเขาอาจจะทำได้ยิ่งคุณ
ครับ
bear มันเท่าไหร่เนี่ยและเขาทำได้เนี่ยราคาหุ้นมันก็ยิ่งขึ้นเยอะ ใช่ไหมครับผมไม่ปฏิเสธนะคุณซื้อ
อืม
Nvidia ซื้อAMD คุณได้กำไรเยอะกว่า Intel แต่เพียงแค่ว่าเวลาเราซื้อหุ้นพวกนั้นน่ะผมว่ามันง่ายกว่าซื้อ Intel ไง นะครับไอ้พวกนั้นคือผมว่าไม่ต้องมีผมคุณก็ซื้อได้แต่
อืม
Intel เนี่ยมันเหมือนแบบ 50-50 ว่าคุณจะเอายังไงกับหุ้นตัวนี้นะครับณวันนี้ผมพามาถึงจุดที่เรียกว่าเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อของ Intel ละผมยังเชื่อว่า Intel ยังไปต่อได้นะ
อืม
ครับแต่เพียงแค่ว่ามันก็มีความเสี่ยงมากกว่าคนอื่นนะครับผมเลยบอกไงว่าการปรับตัวเพิ่มขึ้นลดลงของเขา
ครับ
15% นะครับ ค่าเฉลี่ยเนี่ยนะครับเกิดปีนึงอ่ะ 5-6 ครั้ง นะครับงั้นเนี่ย 2-3 เดือนเกิดทีนึงเนี่ยคือผมว่ามันไม่ใช่หุ้นที่แบบอยู่ๆก็จะมีคนมารักอ่ะนะครับคือผมว่ามันเป็นหุ้นที่อาจจะเรียกว่าเป็นหุ้นที่คนอาจจะไม่ได้ชอบด้วยซ้ำนะครับอันนี้มันก็เป็นที่มาที่ไปนะว่า
อืม
ผมว่าเขาอยู่ในช่วงของการปรับเปลี่ยนนะครับตัวกำไรของเขาในไตรมาสที่4เนี่ยก็เห็นชัดเจนนะว่าเขามีการฟื้นตัวจริงนะครับราคาหุ้นก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาสิ่งที่จะเป็นตัวจุดเปลี่ยนสำคัญเลยก็คือชิป
ครับ
AI นะครับ ตัว Foundry นะครับผมว่า2อย่างเนี้ยจะเป็น2อย่างที่ดูเหมือนเขาโฟกัสมากๆนะครับงั้นเนี่ยถ้าเริ่มเห็นสัญญาณของตัวพวกนี้เมื่อไหร่ผมว่านอกเหนือจากการฟื้นตัวของตัวธุรกิจเดิมมีธุรกิจใหม่มาเสริมเหมือนอย่าง
อืม อืม
Tesla แหละคือผมว่าทุกๆบริษัทมันคล้ายๆกันเนาะนะครับอะไรที่มันแบบอิ่มตัวมากๆแล้วก็ต้องหาอันใหม่เข้ามาแทนถ้าอันใหม่ทำได้ดีอันเดิมทำได้ดีด้วยมันก็จะเป็นตัวที่ผลักดันให้หุ้นขึ้นต่อ
อืม
ซึ่งผมก็เชื่อว่าต้องให้โอกาสเขานะครับการลดลงแบบสั้นๆ
อืม
expectation น้อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือผมเชื่อว่ามันมิสกันได้แต่เพียงแค่ว่าถ้าเราดูผ่านเนี่ยต้องให้โอกาสเขาหน่อยว่าเขาก็ยังคงมีรูมในแง่ของการไปถ้าเขาทำในสิ่งที่เขาตั้งใจว่าเขาจะทำเนี่ยนะครับแล้วดูเหมือนในรอบนี้เขาตั้งใจทำจริงๆ
อืมโอเคก็คือถ้าเกิดเขาทำสำเร็จ strategy เข้าไปได้เนี่ยเนื่องจากว่าเขาเป็นหุ้นที่อาจจะไม่ได้มีคนมารับเข้า NVIDIA AMD อันนี้คุณโบ๊ทว่าเนี่ยแปลว่าถ้าเกิดเขาเกิดทำสำเร็จจริง upside มันก็ ยิ่งเยอะใช่ไหมครับคือหุ้นที่คนไม่ได้รักนะแล้ววัน
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ที่คนเริ่มหันกลับมารักแล้วเนี่ยมันก็จะไปนะครับที่หุ้นที่คนรักเยอะอย่าพลาดนะเพราะนั้นเขาอยู่ในสปอตไลท์เลยคุณโบ๊ทอันนั้นคือ
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องครับ จริงๆจริงๆหุ้น semi ทุกตัวก็อยู่ในสปอตไลท์หมดแหละเพราะว่ามันขึ้นมาแรงคือผมว่าถ้าดูนะ Semiconductor เนี่ยเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมที่ผมว่าสปอตไลท์สุดเพราะว่าทุกๆคนเวลาพูดถึง sector นี้มันสนุกไงโอ้โหไอ้นั่นไอ้นี่เทคโนโลยีไปพูดถึงกลุ่มอื่นนะตาย พูดแม่งไม่สนุกหรอก ครับ
ถ้างั้นต้องรบกวนคุณโบ๊ทพูดถึงกลุ่มนี้หน่อยครับเพราะว่าคุณ JTP ถามมาเลยครับว่าวันนี้เราพูด Intel แล้วขอตัวอื่นมาครับที่คุณโบ๊ทแนะนำตัวไหนใน
โอเค
cycle นี้ที่คุณโบ๊ทบอกว่ามันกำลังจะมีเริ่มเป็น
อืม
cycle ใหม่ wave ใหม่นะครับครับครับ
ครับ อ่ะ โอเค ผมมองแบบนี้นะว่าถ้าถามผมว่าใน cycle Semiconductor ในช่วงเวลานี้ผมจะเลือกอะไรนะครับอ่ะถ้าทุกตัวมันขึ้นมาแล้ว ผมว่าคุณต้อง take risk เยอะขึ้น แต่ถ้าถามว่าคุณอยาก take risk น้อยลงเนี่ยผมว่ามันก็ต้องซื้อหุ้นที่เรียกว่า ไม่ใช่ product ปลายทางเป็น product ต้นทางจริงๆ Nvidia นี่ก็ถือว่าเป็น product ปลายทางเหมือนกันนะครับ product ต้นทางเลยก็คือคุณต้องซื้อ TSMC ASML พวกนี้มันเป็น product ต้นทางก่อนที่จะไปทำในส่วนของตัว product ปลายทางซื้อแล้ว safe กว่าเขาไม่ได้สนใจหรอกว่าคุณอยู่ในอุตสาหกรรมไหนนะครับอุตสาหกรรม AI ชิปของ NVIDIA ส่วนใหญ่มาจาก TSMC ดังนั้นเนี่ย ถามผมนะ valuation ของ TSMC ก็ถูกกว่า นะครับแล้วก็เพิ่งเป็นการฟื้นตัวด้วยราคาหุ้นก็ laggard ถ้าถามผมว่าซื้อ TSMC ASML เนี่ย ผมว่าคุณอุ่นใจนะครับซื้อหุ้นแล้วคุณนอนหลับไม่ต้องมาฝันว่าฉี่เราจะเป็นสีเขียวสีแดงอะไรเงี้ยนะครับ คือผมว่าอันนี้มันอาจจะสำหรับคนที่ลงทุนได้ยาวๆหน่อยเนาะนะครับ Semiconductor ก็เป็นหนึ่งใน choice นะครับแล้วผมก็เชื่อว่าต้นน้ำจะมีความผันผวนมากกว่าปลายน้ำเนาะนะครับก็คือตัว
อืม
ASML TSMC ครับ
อืม ครับ
อาจจะคอง่ายนะแต่สมมุติถ้าถามว่าเฮ้ยแล้วไอ้ product ปลายทางจะเลือกอะไรนะครับผมเองก็ยังคงให้โอกาส ผมก็ยังคงให้โอกาส Intel ผมยังเชื่อว่า Nvidia ก็ไม่ได้มีdownside อะไรเยอะจนกว่าจะไตรมาสที่3ที่ฐานมันเริ่มเป็นฐานเดียวกันแล้วแต่เขาเป็นเขาเรียกอะไรเป็นหนึ่งในตองอูใน AI ก็ต้องให้เขาหน่อยเนาะนะครับคือผมว่าถ้าไฮเป็นยังไม่จบคือผมว่าเขาก็ไปต่อได้นะครับแต่เพียงแค่ว่าไอ้หุ้นกลุ่มพวกนี้มันคือเรากำลังจะเข้าสู่โซนที่
อืม
จุดสูงสุดของการเติบโตของตัวกำไรแล้ว มันไม่มีอะไรแบบที่บอกว่าจะยั่งยืนแล้วเติบโตหรือว่ามีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเป็นเส้นตรงได้ตลอดนะครับ
อืม ครับถ้าอย่างนี้คุณโบ๊ทแนะนำเพื่อนๆครับสมมติถ้าคุณโบ๊ทบอกโอเคก็ยังเชื่อใน Intel อยู่ในกลุ่มนี้เนี่ยแล้วก็แต่ว่าอุตสาหกรรมมันใกล้จะถึงจุด peak ที่กำไรมันจะเริ่มลดลงเนี่ยถ้างั้นการถือ Intel ในครั้งนี้นี่คือจับตาสัญญาณไงครับไอ้วันที่เราควรจะ take profit จริงๆหรืออะไรเงี้ยมัน สัญญาณมันจะมาเพราะคุณโบ๊ทบอกว่าราคาหุ้นมันจะลงก่อนที่เราจะเริ่มเห็นสัญญาณกำไรลดลงชัดเนี่ยอืม
สัญญาณเหรอสัญญาณมันก็จะคล้ายๆกับตัว
อืม
Tesla ก็คือ ถึงจุดที่เรียกว่าคุณมี Product ใหม่อยู่ใน balance sheet ของคุณอยู่ใน income statement ของคุณถึงณตรงจุดนั้นก็แสดงว่ามันไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะ
โอเคคือต้องรอ
ใช่ไหมครับ
development มันสำเร็จเข้ามามีกำไรเข้ามา
อืม ใช่ คือผมมองว่าเวลาที่เราเห็นอะไร จุดหนึ่งใน income statement หรือว่าอ่ะรถยนต์ Cybertruck มีการ recognize หรือว่ามีการรับรู้รายได้
ครับ
ในงบกำไรขาดทุนของตัว Tesla มันก็จะสามารถจะคาดการเดาได้คร่าวๆว่ามันจะไปถึงตรงไหน
อืม
อันนี้ก็เหมือนกันมี Foundry เข้ามา มีตัวชิป AI เข้ามานะครับ ซึ่งณตอนนี้มันก็ยังไม่ได้ถือว่ามีการเติบโตได้เยอะ แต่ผมว่ามันก็ไม่ได้แย่นะสำหรับตัว Intel แต่เพียงแค่ว่าก็ยังคงมี room ในแง่ของการไปอยู่ เพราะว่าเขาอยู่ในช่วงของการจัดกระบวนทัพใหม่ นะครับ แต่เสี่ยงกว่าตัว AMD กว่า ตัว Intel แน่นอนเอ้ยเสี่ยงกว่าตัว Nvidia แน่นอน เพราะว่ามันมีความผันผวนเยอะกว่า
อืม
หรือไม่ก็ถ้าคิดว่า tech มันใน semi มันเริ่มตันๆแล้ว ผมว่าก็อาจจะไปพิจารณาคนที่ได้ประโยชน์จาก AI นะครับที่เป็นปลายน้ำของตัว AI อีกทีนึงนะครับก็คือตัวกลุ่มซอฟต์แวร์นะครับก็เห็นตัวผลประกอบการอะไรออกมา backlog อะไรก็ค่อนข้างดี ก็อาจจะพิจารณากลุ่มอื่นที่แบบมันอยู่ใน supply chain ของตัว AI ได้เหมือนกันครับ